สบายดีพี่น้อง สบายยามแลงเด้อ เบิดสุผู้สุคน พี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า อ่อมหอย ปิ้งปลาดุก ต้มปลาค่อพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น ก็มีทุเรียนของเพิ่นเนาะ ของน้องชาย หมดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแน่นอนจ้า อาหารแลงเฮาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เพิ่มดอก
โอ้โห บายพี่น้องจ๋า
จ้า
ต้มปลาค่อ แกงหมากหอย
ขั่วแมงซอน
ปิ้งปลาดุก
<laughs> ซุปดอก
น้ำข้าวปุ้น
ซุปดอกสัง
ข้าวปุ้น แมงกะซอน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บแน่นอน เอ้า
ลูกสาว กินข้าวสองพี่น้องแหละมื้อนี้นะ เขากินหมดแล้ว
ปลาค่อน่ะไปเถียงกันมาจากเฮือนยายเงิงพุ้น ซุยมันไปปากซ่อง
แต่คือ
ซื้อมาให้ยายเงิง ยายเงิงบ่ผิดกระเพาะ กินปลาค่อ ไปเถียงเอามันมาเลย แต่แท้มื้อนี้นะไปแล้วปากซ่องหั่นบ่ได้เข้าไป
สบายดีพี่น้อง
อุ้ย เขากินหมดแล้ว
บ่เป็นหยังดอก บ่เคยเรียน เรียนกับปุ้นมาทางพี้ติ เฮาก็ได้ แทนแทนแทน คนงานกับปุ้นไปยังบ่ทันละเข้ามาพี่น้องเอ้ย
มาหาม
หาม
ยังข้าวเย็นบ่เต็มปีกอยู่
เอาไว้แม่ เจ้ากินแม่ ตอนนั้นเจ้าห้องห้ามเข้ามา เขาเจ้าบ่กิน
แม่ บ่ ลืมใส่แป้งนัวบ่ว่าแจ่ว หนูน้อยจะกินข้าวเลยลูกหล่ะ
อิหยังอันนี้น่ะ
หมากทุเรียน
โอ้ย
เอา
มันได้ยังไงบ่แม่
เอาไปคุณด้วย
ไปยังกินโลด
โอ้ เจ้าแนวของแพงบ่แม่เอ้ย โลละ 180 ผู้ใด ตลาดมันดงนะ
ไปนะแม่
180
นัวมาจ้ะ
อันหมากทุเรียนยัง
มันน้อยนะ
โอ้ย อันนี้หมอนทอง 230
ปลาก็
กินแล้วแม่อันน่ะ
760 เฮ้ย
ตัวแซ่บแซ่บ
ใส่บ่วงขนาดไหน
สั่งอันนั้นแหละแม่บ่ได้สวนดอก สวนปลาขึ้นมา
เออ ซุปดอกสังก็แซ่บ สาคอน
ขออนุญาตพี่น้องลืมใส่แป้งนัว
ปลาตรงลงไปครึ่งบ่วง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ที่ขอหน่อยยังนี่แม่
จักข้าวเย็น
ตามไม่ลูกก็แซ่บคือเก่าเลยเฮ้ย
เอาขึ้นมาทุเรียนอ่ะ ตั้งไว้
เย็นบ่
เดี๋ยวมึงจักของแซ่บ
จะบอกกินบ่ หนูน้อย
เอาพริกดิบไปเบิดละ มากินพริกดิบ
อิ่มแล้วกินข้าว แซ่บได้ดอกสังน่ะ
เอากบบ่แม่
ทั้งกบทั้งเขียด
พี่น้อง รู้สึกว่ากับข้าวมันสิหลายโพดโพเลย
มันหลายกว่าคนบ่
ปิ้งปลาดุก ขั่วแมงกะซอน อ่อมหมากหอย ต้มปลาค่อ ซุปดอกสัง ข้าวปุ้น คันสิลงซุปดอกสังก็เสียดายต้มปลา คันสิกินอ่อมหมากหอยแบบ เป็นห่วงแมงกะซอน ยังบ่ได้กินแมงกะซอน
กินซุปดอกสังอะนะ
โอ้ย มื้อมันโคจรมาเจอกันซื่อๆดอกพี่น้อง
พูดใส่ พูดใส่
มันมื้อใดบ่มีกะตำบักหุ่ง
อย่างเดียว หมากหอยกันครับ ของอันแม่น้องโพสี นางแม่ นางแม่
มันอันนั้นพี่บ่
ซุมกินก่อนแล้วก็กินกับอ่อมหอยกับอันนี้บ่
ซุมกินก่อนนะ กินแต่อ่อมหอยกับแมงซอน ปลาดุกตัวนี้ มันยุ่งนะลูก
ตั้งแต่บักหลิกมันก็มา
พอจะมากินเงิน เอามาให้มันบ่จาง หรือว่าไม่มีร้านเนี่ยกินมาวะ
เน่ๆ ไปเปิดประตูขอซินเร็วๆ อ้าวจบ
ปึ๊บได้เลย
จบค่ะ
แล้วคือบ่ใส่ใบบัวเอ้ยใบอันอีตูแม่บ่เข้ากันบ่ ฮะ
เสียงอยู่ไหน กินครับ
อืม
ไปรับผู้สาวสิ
แท้ใจ
เอา มีคนสั่งบอก
ร้อยร้อย ลูกหิบกับห้องเคยบอก ลูกหิบกับห้องเคยบอก
ล็อกมันเขา เขาทานประตู
อืม
มันลายแนวกินพี่น้องเอ้ยจักสิลงตัวใด ดอกซันก็แซ่บ เอาข้าวมาซิม
กินก็ มาลอกเบอร์โปย
นุ่งเลยเนาะ
นุ่งมีแล้วมันห่อนนะ
สาคร โอ้ยให้หมอกินตำรางดอกมีข้าวปุ้นทุกอย่าง ว่าเราเป็นข้อซิมทางข้าวปุ้น ใหญ่ซุยได้เห็นนี่ อืม น้ำไก่ข้างในเนาะ ใช่ไหม ไก่หรือปลาวะ
ฮะ
น้ำไก่หรือน้ำปลา ไปปรุงเพิ่มรสทำเพิ่มใจนะ อืม ผักเผ็ดเนาะ
เป็นเมื่อเพิ่มมั้งเหรอ
อืม
อันอื่นบ่ให้ คือให้5,000กินเบิด
กระปุ่นนะ
อืม
มากินอยู่ขนมไข่ทำไม
อืม ปล่อยสามเตือ
ไปให้ป้าซื้อเสียเงินบอกกินขนม
ก้อยสามเตือส่วนใจส่วนใจยอดจาน เบิร์ด
แน่ลืมล็อกประตู
ยังไม่ทาสีผม
ไปสี่ปะ
สี
สีอะไร แล้วนอนเป็นยัง
เขาจะปลูกยังมีเขาจะไปเก็บยังไงหมากม่วงอ่ะ
ได้ แล้วนอนเป็นยังวะ
แล้วสี่เดือนหาบ่
อืม
ไม่ได้ปลูกเนาะ
บ้านเน่าค่ำแล้ว
ปลูกไม่ใช่
เน่าค่ำเนื้อดูวะ เนื้อดู
อืมไม่นะหมุนลงไปนะ
ให้กับบ่มีปลาแดกเหม็นหวานโอ้
เฮ็ดกินบ่แซ่บ
แม่ปลาแดกบ้านช่องคลอดมันเป็นอะไรนะแม่
มันบอกว่าเป็นแล้ว
ปลาแดกจำนะแม่
อืม
โอ้ย
เป็นปีผมว่า
อืม
ห่วย แกงใส่อัน
เพิ่นว่าโอ้ยเดี๋ยวไปหามาห้อยเดือยแม่บักเชนนี่ แต่
คำพ่อแดกบ่แซ่บเนาะ
คือกัน
ปลาแดกบ่เห็นเห็ด
คือกันได้หลายเนาะเป็นปลา
เห็ดกินก็บ่แซ่บ
มันก็สิจะเหลวเนาะ
โอ้โทรศัพท์โอเค ฮัลโหล จริงป่ะ มาดิโต้เลย ติ๊กติ๊ก ลองดู ติ๊กติ๊ก
เอา
ใส่ข้าวปุ้น
อืม เอา อืม เอา
ใหญ่ๆ
ไอ้ใส่
โอ้ย
คนได้ใบหนึ่งลุ่มอยู่กับจ้าเนาะ
มึงนี่ โคตรโพ
เวลาห้องมันยินเฮ้ย เดี๋ยวจะเป็นหิว
เวลาเมื่อบ่ยอมกิน
มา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 สวนมาไว้
มันแพงมาจากคายค่ะ
อ่ะ
สบายดีพี่น้อง มากับบดีลีรอ
อืม
สิแหะมือเย็บหรือสิเทนี่
<laughs> เท
บ่
ว่าไปกินน้ำหัวมึงวะ
มีผู้กินนี่บ่
ไปสิกินนะ
บ่
เบิด
อืม
บ่หลายดอกเดี๋ยวจงให้ผู้อื่นกินน้ำยังเหลือปั่นเดียว
โอ้ยไปสิไปกิน
อุ้ยไปกินเด้อเฮ้ยกินโลด
ต้องก็ลงหน้าหมด
อืมเนาะโอ้ย
ปิดคลิปไป
อืม อืมพี่น้อง
ต่อ EP 2มันจะกินให้เบิ่งปิดไป
เอ เอา
อ่า
แซ่บ
ต่อ EP 2พี่น้องมันจะกินให้เบิ่งมาเนี่ย
อย่าคิดว่าสิอิ่มเนี่ย ถามว่า
บ่มีสงัดกับปุ้นในเบิ่งพี่น้องเอ้ย นาทีสุดท้ายจับตาเด้อจ้า
ของมากพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็กินถ้าของมาก
เรียนมาคุณลูกกูยาก
อย่ามันดีดใส่
เออ
ตา
โพดโพพี่น้องเอ้ย
เอามาใกล้ๆ กล้องนะโฟกัสที่มัน
เอามาใส่ข้าวปุ้น
อืม
พอน้องลงเทียนยังวะ
อืม
บุญเขาบ่
เอามืออื่น
ยังกระสั่งนะครับเองนี่ไปเทียงมาหายโตเฮ้ย ไปเทียงเอาน้ำขาว
ยอมเราจะโตหมักบ่
อืม
ขอบคุณ
อันย้อนเข้ามาในจิบ่เปลืองข้าวแรงเฮ้ยเขาก็ปุ้นมาให้งานเนาะ
ถ้าได้กินข้าวปุ้นแล้วบ่กินฮอดข้าวพุ่นละ
อืม
กินซุมื้อก็ได้ข้าวปุ้นนะ
คันเจ้าของเฮ็ดน่ะบ่มีเวลากินนะเฮ้ย แม่นอันนี้ได้พี่น้อง เป็นพ่อครัวน่ะบ่มีคำเวลาบ่มีเวลากินดอก เพื่อสิงงเงมาแล้วเบิดแล้ว
ไม่ยุกออกให้หน่อยที่มันจะเปลืองมาแม่ไหม
กินชูมือก็ได้บ้านนี้เห็นหนักมันว่าเด้อ
อืม เอ้าแม่นมัน แม่ด้าน่ะเราอันอัดแข็งไว้เด้อเฮ้ย
เขามาขายกูมือ
อัดแข็งไว้เวลาอยากกินเฮาก็มาละลายเอานะพี่น้อง
เขามาขายกูมือนะครับ
แซ่บ น้ำยาปูอ่ะ ทางสุรินทร์เขาเจ้ามักเฮ็ดน้ำยาปูอร่อย
เห็นมีน้องเขาบอกอยู่ว่าน้ำยาปูอร่อย
อืม มันก็สิข้นเด้อเฮ้ยน้ำมันก็สิข้นเด้
บ้านเฮาปูนาเฮ็ดได้บ่
กับปูนาเฮานี่แหละ
ไม่ก็อย่าว่าแต่ปูถ้าบ้านเฮากบเขาเจ้ายังเอาเฮ็ด
โอ
อื้ม
ยน้ำกบ
เขาว่าแซ่บ
น้ำกบน้ำอื่นแล้วมันแจ๊คือยัง
ว่าเฮาน้ำลายแตกแล้วแม่น้ำอึ่ง
<laughs> ที่ว่าน้ำลายแตกนี่มันแม่นว่าน้ำลายแตกอยากเด้อเฮ้ยอะเยืองพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้ำกระปุกเห็ดน้ำอื่นน้ำ
กบนี่ยังว่าแม่เอ้ยอึ่งว้าย รับ
อึ่งกระ
ไม่ไหว
ไม่ได้นะ
แจ๊อึ่งกระแจ๊
จ้ะ
ขนาดเก็บข้าวค่ำเขายังเอาเฮ็ดเนาะ
ไปกินแล้ว
อืม
ปลากระป๋องก็ยังอันนั้น
มึงนี่บ่กินกบกินเขียดนะ มึงกินน้ำ ถ้ามึงกินน้ำข้าวปุ้นกบข้าวปุ้นเขียดเนาะ
กบเขียด
เขาเจ้าว่าบ่มีกินอันป่นกบบ่ซั่น บ่แม่นพี่น้อง
เจ๊อำลาแห้ง เอาเป็ดเพิ่นเอามาป่น เคยเห็นบ่
เออ เฮ้ย
นางก็น้ำเป็ด
เองเคยได้ยินอยู่นะ
แต่เป็ดเนื้อมันบ่แตกคือเนื้อไก่
มันก็สิเป็น
ตำมันก็บ่เป็นแบบเฮาสับกระมุนแค่นั้นก็แค่นั้นล่ะ
มันก็เป็นเส้นๆ เนาะ
ไก่
นั่นเด้ จอ
น้ำยังมันก็แซ่บไปละ ถ้าเฮาเฮ็ดแซ่บ
กินยังบัดนี้
เที่ยวยัง กินข้าวปุ้นบ่ ฮะ
กินยัง
ขนาดน้ำ
กินข้าวปุ้นบ่
เฮ็ดไข่อะ
ฮะ สงสัยอยากกินเลยเนี่ยนะ
เราจะกินบ่ ฮะ
บ่พื้นข้าวปุ้น ก็แม่เจ้าของอ่ะ เมื่อก่อนน่ะก็เลี้ยงลูกหลายคนก็มีแต่เฮ็ดข้าวปุ้น บีบข้าวปุ้นขาย หาบใส่กระเซอเลาะตามบ้านน่ะ
กินมา ป้าจะให้กิน
บ่ค่อยอยากพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นนะ กูมื้อนี้จะกินอะไร
เฒ่าแล้ว
บ่ แค่ที่พ่อป่วยมานี่บ่อยากเลย บ่ได้คืออยากนะ
แซ่บโพดโพพี่น้อง ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีไปแล้วจ้า
คำโต